อ่าฮะก็เท่าที่ดูเนี่ยมีมีประมาณสัก สิบสาม โครงการในโครงการที่อ้างว่า ช่วยเหลือ เอส เอ็ม อี เนี่ยนะครับในในชื่อชื่อต่างๆนานาที่ตั้งกันสรรสรรสรรในการสร้างชื่อกันขึ้นมาเนี่ยนะครับ มีทั้งซอฟท์โลน สองหมื่น ล้าน ดอกเบี้ย สองเปอร์เซ็นต์ สอง ปี ให้กู้ได้ไม่เกินรายละ ยี่สิบ ล้านนะครับแล้วก็สินเชื่อฟื้นฟูท่องเที่ยวไทยวงเงิน ห้าพัน ล้าน ดอกเบี้ย สามจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ห้า ปี ปลอดดอก ปลอดต้น หนึ่ง ปี แล้วก็กู้ได้ไม่เกินรายละ ห้าแสน นะแล้วก็มีสินเชื่อเสริมพลังฐานรากหมื่นล้าน ดอกเบี้ยอันนี้คิดเป็นรายเดือน ศูนย์จุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเดือน ระยะเวลาไทยคืนเนี่ยสามปี ปลอดต้นปลอดดอก หก เดือน ให้กู้ไม่เกินรายละ ห้าหมื่น บาทนะครับแล้วก็ยังมี เอส เอ็ม อี Extra Liquidity อันนี้ ห้าหมื่น ล้านนะครับมี Transformation Loan สองหมื่น ล้าน สินเชื่อท่องเที่ยว เก้าพันหกร้อย ล้านนะครับดอกเบี้ย สอง สามเปอร์เซ็นต์ สอง ปีแรกอายุ ห้า ปี และให้กู้ได้ไม่เกิน สาม ล้านบาทต่อรายนะครับแล้วก็มีประชารัฐสร้างไทย สี่หมื่นห้าพัน ล้าน ธุรกิจชุมชนสร้างไทย ห้าหมื่น ล้าน ผู้ประกอบการท่องเที่ยวชุมชน หนึ่งพัน ล้าน สินเชื่อฉุกเฉิน สี่หมื่น ล้าน สินเชื่อค่าใช้จ่ายผู้มีรายได้ประจำ สองหมื่น ล้าน สินเชื่อเพื่อรีไฟแนนซ์หนี้บัตรเครดิตอีก หมื่นห้าพัน ล้าน แล้วก็ซอฟท์โลนเนี่ยไอ้ก้อน ห้าแสนล้านเนี่ยเบ็ดเสร็จผมรวมๆหลงจ้งอยู่ประมาณเกือบเกือบแปดแสนล้านอ่ะ
อืมห้าแสน <laughs> ครับ
เออแต่เขาใครเคยรู้บ้างว่าไอ้วงเงินตรงนี้เนี่ยมันฉีดลงไปจริงๆเนี่ยผู้ประกอบการเนี่ยได้กันไปเท่าไหร่ถ้าได้จริงเนี่ย ทำไมถึงยังจะเป็นจะตายกันอยู่ตอนนี้ล่ะ
อืม
เออมันน่าสงสัยไหมอาจารย์
ได้คือ แต่ตกลงที่ฟังมาชื่อไม่ซ้ำกันเลยใช่ไหมครับ
ครับ
โอ้ไม่ซ้ำเลยครับเขาเก่งมากเลยเรื่องตั้ง
ครับ
ว่าคิด
ชื่อครับ
<laughs> ขยัน
ยังไงวะ
ไม่ซ้ำกันเลย
ขยันตั้ง
คิดชื่อไงวะ
ครับขยันจริงๆครับ
ชื่ออ่ะ เออ
คิดชื่อได้ไม่ซ้ำกัน
ไม่ซ้ำเลยครับ
ครับ
แล้วชื่อแต่ละอันนี้ก็โดนโดนเหมือนกันนะ
โดนใช่ไหม
โดน
โดนหลอกหรือโดนใจ
โดน
โดนหลอก
เออ
เออ
บวยไม่ยอมบอกเวลานะ
ครับ
ว่าแต่ละตัวมันตั้งแต่เมื่อไหร่
อืม
นี่ตั้งตั้งนับหนึ่งตั้งแต่
บางตัวก็เป็นชาติแล้วนะ
กุมภาคือคิกออฟเนี่ยกุมภาปีนี้ตั้งแต่โควิดเริ่มมาเนี่ยก็ขยันออกมาปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บอ่ะเพื่อช่วยเหลือ
อ่าคุณ จะมีกองทุนนู่นนี่นั่นอีก
เออ
โอ้
ครับเออ
ครับ
เนี่ย
นะครับ
เออก็เลยเอ๊ะมันมันตัวเลขลวงหรือเปล่าวะมีแต่ตัวเลขแต่ว่าพอผู้ประกอบการจะไปขอกู้อ้างนู่นอ้างนี่ติดเงื่อนไขติดนั่นติดนี่เอออาจารย์อารักษ์บอกยังไงลองถอดรหัสดูหน่อยสิครับอาจารย์ทำไมมันถึงเออมีตังค์ตั้งเยอะตั้งแยะมีโครงการเยอะแยะไปหมดแต่ทำไมผู้ประกอบการยังบ่นกันโอ้โหเป็นหมีกินผึ้งเลยอ่ะนะฮะ
อืม ก็ อืม ผมว่าก็ก็กลับมาสู่ที่เดิมอะครับก็คือว่าจริงๆแล้วเนี่ย วงเงินต่างๆที่แบงก์ชาติเขา แบบคล้ายๆว่าแบงก์ชาติเขาช่วยรวบรวมด้วยนะครับพี่บ๊วย
ครับ อา
นอกเหนือไปจากตัว ห้าแสน ล้านของเขาเนี่ยเขาก็มีวงเงินที่
ครับ เออ
แบงก์ของรัฐนะครับแบงก์ของรัฐ
ครับ
สี่ห้าแห่งเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นออมสินก็ดีกรุงไทย
เออ
เอส เอ็ม อี Bank ธกส นะครับ
ครับ
Exim Bank นะครับอสยพวกนี้นะครับ
เออ ครับ
ที่ที่เข้ามาช่วยเนี่ยเขาก็บวกไปประมาณสัก สามแสนเก้าหมื่น กว่าล้านบาท
ครับเบ็ดเสร็จมันเป็นล้าน
เขาก็แบ่งครับ ครับ
ๆ เลยนะ อะฮะ
เบ็ดเสร็จก็เป็น แปดแสน เก้าแสน เขาก็จะแบ่งออกเป็นหมวดท่องเที่ยวนะครับ
ครับ เออ
หมวดค้าส่งแล้วก็ค้าปลีกแล้วก็หมวดอุตสาหกรรมการผลิตและอื่นๆ
ครับ อืม
นะครับที่น่าสนใจก็เป็นหมวดท่องเที่ยวซึ่งนำโดยออมสินนะครับ
ครับ ครับ
กรุงไทยแล้วก็
เออ
เอส เอ็ม อี Bank นะครับก็จะมีนิดหน่อยที่เกี่ยวเนื่องไปที่ธกสแล้วก็บสยแบบนี้นะครับ
ครับ อา
แต่ทุกตัวทุกอันเลยเนี่ยนะครับก็คือมันมาด้วยการเขาเรียกว่า
ครับ อือฮึ
เบสของการปล่อยกู้คือเป็นแบบเดิมไงครับครับเป็นแบบเดิมอ่าเช่นนะครับเขาก็บอกว่าอย่างเช่น
อืม ครับอ๋อ ครับ
transformation loan ที่พี่เวิร์นพูดสักครู่เนี่ยนะครับ
เออ ครับ
ดอกเบี้ย สี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ยวงเงินเขาบอกให้กู้ผ่านธนาคารออมสินโดยเงื่อนไขก็คือว่าเป็นธุรกิจ
อา
supply chain นะฮะ
ครับ
เอส เอ็ม อี ใน supply chain ที่ต้องการลงทุนในสินทรัพย์ระยะยาวหรือทำ
อืม
ที ดี อาร์ แล้ว ที ดี อาร์ ก็ debt
อืม อ๋อทำ
trouble debt restructuring คือปรับโครงสร้างหนี้แล้วอย่างเงี้ยก็มาค่อยมากู้ได้เพราะฉะนั้นโดยเงื่อนไขอะไรต่างๆแบบนี้ครับที่เท่าที่อ่านดูเนี่ยนะครับ
อะฮะ ครับ อะฮะ อืม ครับ
มันเป็นอะไรที่คนมีคนมีไม่มีความสามารถในการชำระหนี้คือชำระหนี้ได้บางส่วนหรือไม่มีความสามารถชำระหนี้ตอนนี้เลยหมดสิทธิ์เข้าถึงเลยโดยสิ้นเชิง
ครับ อืม ครับ อืม
ยกเว้นคุณไปทำปรับโครงสร้างหนี้ซะนะครับอาจจะเป็นการทำ
ครับ
ที ดี อาร์ หรือปรับโครงสร้างหนี้เนี่ยผ่านธนาคารของรัฐ
เออ อืมอือฮึ
ธนาคารเอกชนหรือไปเข้าโครงการอะไรก็ก็แล้วแต่นะครับโครงการ
ครับ
<coughs> ดีอาร์
เออ
บิส อะไรต่างๆเนี่ยนะครับก็ถึงจะทำการกู้กู้เงินได้เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เข้าไปสู่กระบวนการเดิมที่เราเคยแซวๆกันว่ามีดอกจันตัวเริ่มเทิมเลย
ครับ อืม ครับ เออ ใช่ใช่
ครับแล้วก็ทุกๆอันเนี่ยก็จะแทบจะทุกอันก็จะเขียนว่าถ้าเป็นการปล่อยกู้ลูกค้าเนี่ยก็ต้องเป็นการปล่อยกู้ปกติที่นะไม่เป็น
เอ ดี อาร์ อะฮะ
เอ็น พี แอล ณวันที่นู่นนี่
อา ใช่
<laughs> ดีดีหน่อยก็สิ้นปีที่แล้วดีขึ้นมาอีกก็ประมาณมีนาปีนี้
ครับ ครับ เออ ครับ
มิถุนาปีนี้อะไรแบบนี้เป็นต้นครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ใช้วิธีว่าถ้ามันไม่สามารถจบภายในปีนี้หรือนะครับเขาก็จะขยายออกไปเป็นอีกสัก
อืม ครับอืม อืม
สองสาม ปีอะไรแบบนี้ครับ
ครับ
บางอันเนี่ยนะครับให้กู้ถึงสิ้นปีบางอันอย่างเช่นธุรกิจชุมชนสร้างไทยโดยธกสเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็เปิดบริการสินเชื่อเนี่ยไปจนถึงพฤศจิกาปีหกห้าเลยก็มี
อา
นะอย่างนี้เป็นต้นนะครับนะหลายอันเขาก็มีการขยายไปอย่างของ
ครับ เออ ครับ
ธนาคารออมสินนะฮะก็ดีธกสก็ดีพวกนี้นะครับบางโครงการก็ปาปีหกห้าอีกสองปีนะครับ
อืม ครับ <coughs> อะฮะ ครับ ซึ่งเรื่องนี้ไม่เคยมีการรายงานอัปเดตว่าความคืบหน้าของแต่ละโครงการไปถึง
จริง
ครับ
ไหนและมีผู้มารับสินเชื่อเนี่ยจำนวนเท่าไหร่แต่ละรายเท่าไหร่อยู่ที่ไหนกันบ้างอะไรเงี้ยมันกลายเป็นข้อมูลลับสุดยอดอ่ะ
อืม ใช่ครับ
เออ
ต้อง
วันนี้เนี่ยมีแบงก์ชาติคนเดียว
ครับ
ที่แสดงตัวเลขให้เห็นนะครับว่าวงเงิน
ครับ
ห้าแสน เนี่ยไปแค่ไหน แล้วก็นิ่งมาที่แสน
เออ
แสนสองเนี่ยครับนิ่งมาเป็นเดือนละ
แสนสองครับ
ผมคิดว่า สองสาม เดือนละครับ
ครับอืม
ข้อสังเกตคือเวลาเวลาเวลาเปิดโครงการก็จะแถลงเรื่องราวใหญ่
อืม
ครับ
โอ้ตีฆ้องร้องป่าวกันโอ้โห
เออแล้วก็มีตัดริบบิ้นบ้างปากป้าย
ครับ
มียิงพลุบ้าง
อืม
<laughs> ครับ
แล้วก็แล้วก็ย้อนกลับไปถึงขั้นเข้าครม.ก็จะบอกว่าโอ้โหตัวเลขนี้
เออ
จะปล่อยช่วยผู้ประกอบการได้
อืม
อืม
หมื่นรายห้าหมื่น
เท่านู้นเท่าอ่าใช่ใช่เป็นสูตรเป็นสูตร
ก็จะช่วยการจ้างงานสี่
อ่าใช่ครับ
ครับ
แสนสามแสนสองหมื่นห้าพันแปดร้อยคน นะ
ครับ
ครับ
จะสร้างเศรษฐกิจได้กี่นู่นนี่นะ
เออ
เออคือคือทุกอย่างมันอยู่บนบนเครื่องคิดเลขอะ
อืม
ครับ
ครับ
เครื่องคิดเลขอะแล้วก็พอออกมาตุ้มโอ้ก็นึกถึงบรรยากาศในคอรมอคงโอ้ดีดีดีกูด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 
อืม เออ
อืม <chuckles>
<laughs>
พอกูดกูดกูดมาก็
ครับ
ใช่ไหมแต่ละแบงก์ก็ออกมาตีปี๊บแถลงข่าว
เออ
ครับ
นักเอ่อนักข่าวต้องโทษนักข่าว
ครับอืม
จริงๆวันนี้ต้องโทษสื่อมวลชนอย่างพี่บ๊วยนี่แหละ
อ่าครับ
<chuckles>
<laughs>
ไม่ follow up
ชอบแต่
อ่า
มันไม่มีที่ follow ครับ <chuckles>
ชอบ เออ
เออ
มันไม่รู้จะไป follow ที่ไหนอืม
ชอบแต่เปิดตัว
ครับ
ชอบแต่เปิดตัว
อืม
เออเออ
มันตื่นเต้นดีอ่ะมันชื่อก็ใหม่
ครับ อืม
วงเงินอีก
ครับ
ตัวเลขเยอะดี
อ่า
นะชอบแค่นี้
เออ
แต่ไม่มีสื่อ
ครับ
สำนักไหนไปตาม
อืม
เพราะว่าแต่ละแบงค์เนี่ยเขาก็ไม่เคยเอามาลงเว็บไซต์นะครับ
ครับ
ใช่
เออ
แล้วไม่เคยมาแถลงเป็นรายเดือนรายไตรมาส
ครับ ครับ
ครับ
อืม
อย่างเก่งก็บอกตัวเลขกลมๆนะเปิดมาแล้วครั้งที่สามเหลืออีก
อ่าฮะ เออ
สองพัน ล้านขอเชิญหน่อย
อ่า
<laughs>
วงเงินนี้ยังเท่าไหร่เอามีมีมีกล้าหาญอยู่คนเดียวต้องขอชื่นชม
ครับ
ครับ
แบงค์ชาติ
อ่าฮะ
อืม
นะอาจารย์นะเอา
ใช่
เออ
ห้าแสนมาประกาศว่าใช้ไปแสนสอง
อืม
แต่แบงก์ชาติก็ไม่บอกว่าแสนสองเนี่ยไปไหนบ้างอะ
ใช่
ใช่ไหมฮะ
ไม่มีรายละเอียด
เออมันไปที่ไหนบ้าง
แต่อย่างน้อยทำให้คนรู้ว่า
ครับ
เออมันเหลือตั้งสามแสนแปด
อืม
ใช่
มันไปแค่ไม่ถึง
ครับ
สามสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
แต่
อืม
แล้วสินเชื่อตัวอื่นล่ะ
อ่าฮะ
อ่าพี่บ๊วยก็จะมีสองคำถามแล้ว
เออ อืม
ว่าเฮ้ยหนึ่งประกาศมาห้าพันล้านหมื่นล้านสองหมื่นล้านจริงๆตัวเลข
อืม อืม
มันน้อยมากนะ
ครับ
ถ้าเทียบกับหายนะโควิดเนี่ย
อืมครับ
อ่าใช่ครับ
มันน่าจะหมดภายในสามชั่วโมงสองชั่วโมงเหมือนคนละครึ่ง
อืม
เออครับใช่
อ่านว่าไหม
ครับ
ถ้าปล่อยจริงนะถ้าปล่อยแบบปล่อยได้ปล่อยจริงนะ
อืม อืม
อืม
อืม
เอ่อดีมานในตลาด เอส เอ็ม อี เนี่ยมันเยอะมาก
ครับ
มหาศาลครับใช่ครับ
เออ
เออ
น่าจะแบบเดียวเหมือนกับคนละครึ่ง
ครับ
แต่เนื่องจากนี่เป็นเป็นการกู้เงิน
อืม อ่าฮะ
นะครับผมเชื่อว่าหลายโครงการก็มีการเปิดรับและก็จอง และก็ยื่น
ครับ
จริงแต่หายไปสักพักหนึ่งก็เราจะพบว่า
อืม ครับ
เราก็ไม่รู้อีกอนุมัติไปเท่าไหร่เบิกจ่ายเท่าไหร่
อืม
แล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวก็จะมาพบว่า เอ๊ะนึกว่าหมดไปแล้วเปิดรอบสองเปิดรอบสาม
ครับ <chuckles> คือของเหมือนกับของเก่าเอามาเขย่าขวดใหม่เพราะมันตกตะกอน
<laughs> ใช่
<chuckles> เอามาเขย่า <chuckles> ครับ
เออครับคำถามง่ายๆว่าแปดเดือนที่เกิดโควิดมาเนี่ยที่พี่บวยพูดเนี่ยตั้ง
เออ เออ ครับ อืม
แปดเก้าแสนล้านเนี่ย
ครับ
เออมันก็เป็นเรื่องจริงนะ
อะฮะ
ถ้าทั้งหมดมันหมดแล้วเนี่ย
เออ
แล้วทุกคนยัง ร้องแรกแหกกระเชอร้องกันว่ายังไม่ได้หรือว่าเศรษฐกิจยังเป็นอย่างนี้อยู่
อืม ครับ ครับ
นั่นแปลว่าเศรษฐกิจมันก็แย่จริงๆแต่ว่าถ้าเกิดแปดเก้าแสนล้านมันไม่ไปเลยเนี่ย
เออ อืม
ก็ต้องก็ต้องยอมรับว่ามัน มันเหมือนลอยแพเหมือนกันนะ
อืมครับ
อันนี้เราตอบไม่ได้เพราะว่าต้องอาศัยสื่อมวลชนใครอ่ะสื่อ
อืม
ออนไลน์สื่อ เพราะสื่อแต่ละที่ผมดูแล้วจะไปเน้นเรื่อง พี อาร์ มากกว่า
ครับ
ใช่ครับ
คือ
ใช่ไหมอาจารย์
เขาเชิญเชิญสื่อไปเปิดตัว
เหมือนกับว่ากลัวไปขุดคุยแล้วกลัวกลัวแบงค์จะโกรธ
อะฮะ
อ่าเดี๋ยวไม่ให้
ครับ อืม
เดี๋ยว
งบ
เออเดี๋ยวพอโกรธแล้วก็จะไม่มีสนับสนุนงบงบ
<laughs> ครับ
อืม
เออ
นะครับ
เออ
แต่ชวนหาเรื่องกลัวไหมล่ะ
ไม่กลัว
ไม่กลัวก็คุยเลย
ครับ <laughs>
อืม
<laughs>